โอเค take 2สวัสดีครับผมก็ผมนายซิโมโนเกม War Thunder นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรถถังที่ชื่อว่า So-Ki นะครับผมนะ So-Ki ก็ได้หรือว่า So-Ki ก็แล้วแต่คุณไปนะครับ โอเควันนี้ผมคงพูดถูกก็ละนะครับ อันนี้ก็ดูจากแล้ว ดูจากภาษาของมันแล้วนะครับอ่านว่า So-Ki นะครับ อันนี้เป็นรถถัง Spaa ที่เป็นหนึ่งในรถถังที่ยังอยู่ในการทดลองของทางฝั่งจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับผม เป็นหนึ่งในรถถังทดลองอยู่นะครับ ไม่ได้เอาออกมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงแค่การทดลอง แต่ถูกผลิตออกมาเนี่ยเพื่อการทดลองทั้งนั้นนั่นคืออยู่ประมาณ100กว่าคันนะครับ แต่ว่าไม่ถึง130 คันนะครับ แต่ว่าออกมาเพียงแค่นั้นนะครับผมประวัติของมันเนี่ย มันมีรุ่นหนึ่งที่ว่าทาเซนะครับผม อันนี้รุ่นทาเซอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก แล้วจากนั้นก็โผล่มาเป็น So-Ki นะครับ ทาเซจะเป็น ปืน 20 มม กระบอกเดียวนะครับ แต่ว่า So-Ki อันนี้จะมี 20 มม 2 กระบอกนะครับ ต่างเพียงแค่นั้นนะครับ แต่ส่วนตัวว่าไอ้ทาเซเนี่ยผมรู้สึกว่าเกราะมันดีนะ แต่มันมีแค่ปืนเดียวไงประเด็น ส่วนอันเนี้ยมันมี2กระบอกนะครับ แต่การเจาะเกราะ รู้สึกจะเท่ากันนะครับ แต่ว่านะครับ ใน rank top ของมันในญี่ปุ่นในตอนนี้นะครับผม นั่นคือ M42 Duster นะครับผม อันนี้เลย อันนี้เลย สวยมาก อันนี้บอกไว้เลย ขอชมเชยว่าสวยมาก อันนี้เป็น rank 4ของทางฝั่งนี้ถูกปะ จะได้เป็นของ มันเป็น rank 5 <laughs> มันเป็น rank 5ของทางฝั่งสหรัฐอุ้ย <laughs> เรตติ้งเท่ากันนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ไอ้บ้านเนี่ยมันอยู่ rank 5ทางสหรัฐนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะ มันอยู่ rank 4นะครับ แต่คิด เท่าที่พอนึกได้ก็คือว่า เขาคงยังไม่รู้ว่ามันมีระหว่าง3กับ4หรือเปล่านะครับรถถัง Spaa ถึงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองของเขาอยู่นะครับ ของทางไกจินเองนั่นเอง ก็สำหรับ So-Ki นะครับ ผมถ่ายมาแล้วประมาณรอบหนึ่งนะครับ ก็ คงเอา take แรกเอามาลงไว้ด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่ take แรกนี่คือผมยังไม่อัปเกรดแบบ full แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น take 2แล้ว อันนี้เป็น take 2นะครับ ส่วนตัวก็คือมันค่อนข้างจะเรียกว่าบางนะครับ มันบางมาก มันบางสุดๆเลย แนะนำก็คืออย่าไปยุ่งกับชาวบ้านมาก อย่าไปอยู่แนวหน้า อยู่แนวหลังให้ไว้ดีๆ คุณไม่สามารถรับกระสุนได้เยอะเลยนะครับผมบอกตามตรงเพราะว่าคุณมีเพียงแค่3คนเท่านั้นเนี่ย 1 2 3 นะครับ ถ้าคุณไม่มีไอ้ modify อันนี้นะครับผม อันเนี้ย คู replacement เนี่ยนะครับผม คุณรับรองว่าคุณอ่ะ แค่2คนหายไปอ่ะ ก็เดี้ยงแล้วครับทุกท่าน เดี้ยงจริงๆเลยนะครับ So-Ki นะครับ rank 3เรตติ้งอยู่ที่ 3.3 นะครับ ก็ ตีอยู่ระหว่าง 2 กับ 3 เพียงแค่นั้นแหละครับผม 20 มม. ท้าย 98 cannon นะครับ ประจุกระสุนได้ 520 นัด การหมุนป้อมปืนอยู่ที่ 34.9 องศาต่อวินาที อัตราการยิงนะครับ 300 นัดต่อนาที อัตราการ reload กระสุน 1.2 วินาที เรื่องเกราะไม่อยากจะพูดถึงมันเลย ด้านหน้า 16 นะครับผม ด้านข้าง 12 เห็นปะ12 นะครับ แล้วก็ด้านหลัง 10 นะครับ ส่วนทางด้านป้อมปืนนะครับเขานับจากตรงนี้นะ ตรงนี้ 16 นะครับ แต่ว่าตรงนี้ 8 8 8 นะครับ ด้านข้างก็12 ตรงไหนวะ 12 นี่ครับ 12 ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ 9 นะครับ ตรงนี้เป็นรังกระสุนเลย ทั้งเซตเลยอันเนี้ย <laughs> ตรงกล่องเนี้ยนะครับ เป็นรังกระสุนทั้งเซตเลย ด้านหลัง 10 นะครับ 10 แถวๆนี้มั้งเนี่ยครับ ก็ราวๆประมาณนี้นะครับ ก็ระวังตัวด้วยเพราะว่าคุณ ไม่มีเกราะด้านข้างนะครับผมสำหรับ So-Ki แต่ว่าทาเซมันมี แต่ว่ามันมีเพียงแค่กระบอกเดียวไงนะครับ เปิดกันแค่กระบอกเดียว น้ำหนักอยู่ที่ 7.2 ตัน กำลังเครื่องอยู่ที่ 173 SP ที่ 2,100 RPM ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็อย่างผมบอกไปครับ มีทั้งหมด 3 ท่าน แล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยข้างหลังเนี้ยเป็นแผงกระสุนเลยอะนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแผงกระสุนเลย ก็มันระเบิดง่ายมาก 2 มันตายง่ายมากนะครับผมก็อย่างผมบอกไปอย่ายุ่งกับชาวบ้านซะดีกว่านะครับ <laughs> อยู่ห่างๆไว้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็พอยิงรถถังหลายๆคันได้เข้าอยู่นะ แต่ว่าถ้าเจอ หนาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะครับ เทค 2 เราจะได้มีเรื่องอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปลุยเลย ขอเร็วๆนะครับ เพราะว่าในเทคแรกอะผมได้เยอะแล้วเหมือนกัน เป็นไงครับทุกท่านดู <laughs> แค่2คนหายไปเนี่ย ก็จบเฮแล้วทุกท่าน จริงๆไอ้ว่าเนี่ย ไอ้พวกกลุ่ม SPA นะครับผม แนะนำให้คุณอะเอามาตอนที่ ท้ายๆของแมตช์อะนะครับผม เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พวกเครื่องบินจะเยอะ แล้วก็คอยไล่สอยเครื่องบินนะครับ ดูเราดูเทียบกับKV1 L11 นะครับ ดูดิ ดูตัวเรา <laughs> เราต้องอยู่ติดกับ ใครใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะว่าเขาจะได้เป็นตัว เป็นบังเกอร์ให้เรานะครับผม เป็น protector ของเรา แต่ว่าเราพยายามอย่าอยู่ลูกกูจะไปไหนกับมันวะเนี่ย พยายามอย่าไปสุงสิงกับชาวบ้านดีกว่า พยายามอย่าไปลุยกับชาวบ้านนะครับ เราก็ฆ่าได้แหละ แต่ว่ามันฆ่าได้บางคันไง และอีกอย่างหนึ่งคือเราโคตรบางมากนะครับ เราบางมาก แต่อย่างน้อยสุดก็คือมันก็ไม่ได้บางขนาดที่ว่าชนต้นไม้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็พอเอาตัวรอดได้บ้างแหละ โอเค เราฟังเสียงมันนะครับ ประมาณนี้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน Rank 3 นะครับ แต่ว่าเรตติ้งของเรามันอยู่ประมาณ 3.3 ถ้าคุณดูใน rank ในเรตติ้งของเรา 3.3 นะครับ ก็อยู่ประมาณพวก rank 2 ซะมากกว่า ถ้าเราไปตีพวกนี้แล้วลองผมว่ายังไงก็ไม่รอดอะ <laughs> รอดยากโชดชิบหายอะ โอเค อย่างผมบอกไปครับ มันก็พอกำจัดได้ในบางคัน ที่บางๆนะครับ พอบางเราเจาะเกาะเข้า แต่อย่าลืมหน้าที่หลักของเรานั่นคือเคลียร์พวกเครื่องบินนะครับ โอเค เหมือนพี่แกมาเป็นทีมป่ะ ไม่เนาะ เข้ามาเป็นทีมมันจะเป็นขึ้นสารักเป็นทีม แต่นี่รู้สึกจะไม่ใช่ มองไม่รู้ แต่คุยกันอย่างกับเพื่อนนะพวกนี้ เอ้ย อื้อหือ ไม่เข้าเลยอะ โอ้โห แม่งพุ่ง แม่งพุ่งอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห ลืมเครื่องบิน เครื่องบินมันเมาเมาไม่รู้ว่า โอเค โดน เรียบร้อย เออ ถอย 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 เราสู้พวกนั้นไม่ไหว เราต้องให้ตัวที่มันค่าดีๆอะ ไปลุยกับมันเว้ย เราไม่ใช่ตัวที่มันพอที่จะไปสู้กับเขาได้ ตะกี้ก็ลืมดูเลย มัวแต่มองไอ้พวกนี้ โอ้โหแม่งมาแล้ว ยิงมันนะลองบอกเลยว่ายิงมันมาก มันเป็นรถถัง SPA ที่ยิงมันมากๆนะครับแล้วก็ เรากระสุนค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรเรียบร้อย เงี้ยวบึม โอเค ชิวๆครับชิวๆ จริงๆมันก็มีไววิงอยู่ข้างๆผมนะเนี่ย ไอ้ไววิงอ่ะหนากว่าเรานะครับ หนากว่าเราเยอะ โอเคเป้าหมายเราคือเคลียร์ให้กับ A แล้วกัน มี SPAA เฮ้ยทำไมจู่ๆมันก็กระตุกเอง สุยไซมาก โอ้โดน เฮ้ยโอ้แม่เจ้าเกือบไปแล้วไง พี่กาตะกี้นะครับอย่าทำตามติดขัด แต่คันหนึ่งก็ดี ไป Safe and Sound เครื่องบินของฝั่ง อ๋อ ไปยิงรัวๆครับรัวๆ รถตัวอีกทีกระสุนหมดแล้ว เฮ้ยโดนโดนโดน โอเค ผมว่าผมขึ้นไปจุด point A ดีกว่า ไปเอากระสุน กระสุนเราหมดง่ายมากเลย แต่กลัวขึ้นไปแล้วน่าจะไม่รอดอะ <laughs> เสียวมาก อีกเรื่องหนึ่งพวกอาร์ตี้นะครับระวังตัวด้วย โอเค โอเคได้แล้วได้แล้วได้ที่แล้ว เราถ้าเรามีอาร์ตี้น่าพอช่วยชาวบ้านได้แหละแต่ว่าผมยังอัพไม่ถึงนะ นั่นไง ไปเรียบร้อยแล้วไง gunner กูสับพงกไปเรียบร้อยแล้ว โอ้เรียบร้อย อุ้ยเกือบไปแล้วไง ผมลืมบอกไปไอ้กระสุนน่ะปกติมันจะคอยแบบว่ารันเทียนัทเทียนัทถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้คือถ้า มันแบบว่า รอ cooldown ทีเดียวอ่ะได้ชุดหนึ่งเลยนะครับได้เต็มเลยอ่ะ แต่ว่าปกติอ่ะมันคือมันจะค่อยๆหมุนถูกป่ะมันจะค่อยๆหมุน cooldown เสร็จอันนึงก็ได้กระสุนชุดหนึ่งถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันกระสุน หมุนทีนึงเนี่ยมันได้หมดเลยอ่ะยิ่งคุณใช้ไปเยอะอ่ะมันก็ยิ่งโหลดนานนะครับเอาง่ายๆคุณจำให้ดี ทำไมกูต้องทิ้งแบบนี้ด้วยวะ ไม่โดนสักคันเลย แอสซิสได้ก็ดีครับ เคยอยู่แหลกอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมันคือเป้ามันเคลื่อนเลยอ่ะเคลื่อนแล้วว่าผมก็ดันเผลอกดเว้ยกดปั๊บเนี่ย เพื่อนเราตายอ่ะเป็นเบื่อเลย <laughs> โดนด่ายับอ่ะตอนนั้นอ่ะ เวรมากอ่ะ มันแหลกอะทำยังไงอะมันคือว่ากดปั๊บกดวางแล้วเอ้ยกดปล่อยระเบิดปั๊บเนี่ยมันก็เป้าก็เคลื่อนอะแล้วเพื่อนเรากลุ่มใหญ่อยู่แถวนั้นพอดีชิบหาย ความซวยบังเกิด จ่ายค่าซ่อมให้เพื่อนระบมเลยอะ มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับผมอยากจะบอกกับผู้คนมากเลยเกี่ยวกับไอชื่อชิริเนี่ยนะครับผมชิริ หรือว่าถ้าคุณเอาคำว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเอาแบบ คุณลอง search ดูนะชิริ tank แล้วก็วิกิมันจะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่ะคุณก๊อปมาทั้งแถบเลยนะแล้วก็ลองให้ Google พูดดูหรือให้อาจารย์ หรือเซนเซก็ได้นะครับผมเซนเซลองพูดดูนะครับลองให้อ่านดูนะครับมันจะเป็นคำว่าชิรินะครับผมชิริ แต่ว่าคุณมันสามารถพ้องเสียงกับคำว่าชิลีก็ได้ถ้าคุณลากยาวนะครับเวลาเอาคำว่าชิลีที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ลงไปใน Google นะครับคุณจะได้คำว่าชิลีออกมา มันสามารถ เป็นประเทศชื่อประเทศได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่การเขาเรียกนะ ระดับเสียงอะนะครับ แต่ว่าผม หลายๆคนบอกว่ามันอ่านชิลีก็แล้วแต่กันไปนะครับ แต่ว่าผมขอเอาว่าชิลิตามแม่บทของมันดีกว่า ถ้าชิลีอ่ะ ถ้าชิลีมัน CHILE ไม่ใช่เหรอ เออ ถูกปะ แต่เนี่ยมัน CHIRI ไม่ใช่ LE นะ แต่ว่ามันก็ แต่ในภาษาญี่ปุ่นมันก็ถ้ามันลากยาวอ่ะ ชิลี ชิลีอย่างเงี้ย มันก็เป็นชิลีก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็ขอเคลียร์กับหลายๆท่านไว้นะครับ เห็นมีคนท้วงเรื่องนี้เยอะ ผมอิงตามแม่บทของมันอะนะครับ บางที Google Translate ก็ไม่น่าจะเชื่อถือได้มากเท่าไหร่นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน
Allied forces have captured a zone. Enemy forces have captured a zone.
โอเค กูเจอวาเลนไทน์ เจอวาเลนไทน์ โอเค ต่อไป ต่อไป เรื่องการใช้กระสุนนะครับ ประเภทกระสุนเนี่ย มันแล้วแต่ละกันนะครับ คุณจะไปสอยเครื่องบินหรือว่าคุณจะไปสอยรถถังล่ะ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะสอยเครื่องบินหรือรถถังนะครับ เอา default อ่ะ กลางๆดีสุดครับ ปะปะปะ เครื่องบินยังไม่มา ไอ้ยาสตุก3นั่น ไม่มีใครใช้เครื่องบินเลยเหรอ อะไรวะ โอ้ชิบหอละมันหันมา ยิงยิงพวกยิงยิงมันยิงมันยิงมันนั่นแหละยิงมันเร็วๆมันจะตายแล้วนะเพื่อนเอ้ย เรียบร้อย โอ้ชิบหอละ <laughs> มีกี่ตัววะ 5-6 ตัวนะ เอ้ยอย่า MCA 3นี้กูไม่สู้ว่ะอันนี้ไม่ไหว หนาเกิน ถอยยาวเลยจ้า โอเค อุ้ยรอด เอ้ยอย่า ผมรู้สึกว่าผมมาผิดจุดมากเลย เอาเครื่องบินชิบหายไปนู่นแล้ว <laughs> กูลืม ได้อยู่นะเรียบร้อย อ๋อนี่คามิคาเซ่ไปหนึ่งแล้ว พยายาม save ตัวเองไว้นะครับ <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งอยู่นานนะครับ คุณได้ point มากขึ้น แต่ก็ระวังให้ดีนะครับ มาอยู่หลังนี่เลย
Launching an attack!
โอ้โห engine พัง engine พัง กระสุนมาหมดแล้วตอนนี้เนี่ย เรียบร้อย รอไปจ้า gunner กู36ไปแล้วน่ะ ไป gunner มึงเหรอกับ loader มึงเหรอ มา อยู่ไหนวะอีกตัว เอื้อไม่ทันน่ะ อีกตัวนึงอะฮะไอ้บ้านนั่นก็ยิงกูจัง ผมว่ากระสุนธรรมดายังไงเราฆ่าเราได้สบายอยู่แล้วไอ้ 12.7 ของเชอร์แมนอะโอ้ยสบายเลยยิงเราสบายยิงเราเข้าแบบสบายๆเลย โอเคงานมาเพียงเท่านี้กันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บาย